ออนซอนโซลาร์เซลล์สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆช่องทางทั่วโลกนะครับเนาะ เมื่อนี้ก็มีแดดแน่นะครับพี่น้องเดี๋ยวสิ มารีวิวนะครับรีวิวแผง ชุดนี้ครับสามร้อยสิบวัตต์โมโนนี่ เฮ็ดให้เบิ่งแน่เนาะครับเมื่อนั้นลงคลิปไปก็บ่ได้วัดไฟเนื่องจากบ่มีแสงครับ เนื่องจากขี้ฟ้าหลาย นะครับก้อนเมฆเยอะฟ้ามืดนะครับ สามสี่มื้อมานี่ฟ้ามืดมื้อนี้ก็พอมีแสงแน่ นะครับพอมีแสงแน่ผู้ใด อันนี้ก็ เบิ่งคลิปนี้ไปนะครับเนาะเดี๋ยวสิ วัดไฟเบิ่ง นี่ครับ ก็เป็นแผงโมโนนะครับสภาพก็ประมาณแบบนี้มีห้อยขีดข่วนแน่เนาะครับตามการใช้งานเนาะครับตามการเคลื่อนย้าย เป็นห้อยขีดห้อยข่วนห้อย กับมือสองนะครับจะเว้าให้ บอกกันตรงๆนะครับเนาะว่าแผงเป็นแบบนี้เด้อรับได้บ่นะครับเนาะรับได้ก็ซื้อนะครับรับได้ก็สั่ง นะครับ ส่วนรูปแบบของเก็บเงินปลายทางเก็บได้ส่งได้แต่ว่ารับของให้แน่เนาะครับเนาะมั่นใจอีหลีปรึกษากันแล้วนะครับถามแฟนถามผัวถามลูกถามหลานถาม ให้ครบทุกอย่างก่อนเนาะครับเนาะค่อยค่อยโทรมาก็ได้เนาะครับลางเทื่อยังบ่ทันตัดสินใจก็โทรมามันก็ เฮ็ดให้หลายๆอย่างที่ผมกำลังเฮ็ดงานอยู่ก็ บ่ได้เฮ็ดเนาะครับเนาะก็บ่ได้เฮ็ดงานก็ต้องมาคุยคุยแล้วบัด เนาะครับในเมื่อรายละเอียดครบอยู่เนาะครับเรื่องราคาก็แจ้งแล้วอิหยังก็แจ้งแล้วครับ แล้วก็เรื่องค่าขนส่งก็แจ้งนะครับค่าขนส่งมีอยู่สามร้อยบาทเนาะครับเบื้องต้นส่วนเก็บเงินปลายทางก็สิเพิ่ม ขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทจากราคาแผงนะครับถ้าสำหรับเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนตัวแผงก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับรับเองหรือมีจำนวนนะครับหรือช่างนะครับรับเองที่ ที่บ้านนะครับรับเองที่บ้านกับ บ้านผมนะครับจะ มีจำนวนก็แจ้งมานะครับเนาะเดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้ไปอีกได้อีกนะครับเนาะส่วน ส่วนส่งนะครับส่วน ส่งทุกๆรูปแบบทุกๆช่องทางที่ส่งอยากลดให้ได้คือกันครับพี่น้องแต่มันลดบ่ได้เนื่องจากต้องใส่แรงงานคนนะครับ ลงทุนตั้งแต่ค่าน้ำค่าไฟล้างแผงให้แล้วก็ วัดไฟอ่าแล้วก็แพ็คนะครับเนาะนี่ก็มื้อนี้ก็แพ็ค นี่ครับเตรียมแพ็ค แพ็คก็เทิงค่าโฟมค่าหยังเนาะครับไปแล้วก็ มีค่าส่งค่าหยังค่าเดินทางก็ก็เลยมันลดบ่ได้เนาะครับเนาะลดราคาลงให้บ่ได้ใจน่ะอยากลดอยากลดนะครับอยากขายให้พี่น้องถูกๆนะครับอยากให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้ใช้กันพ่อลุงแม่ป้าพ่ออาแม่อาได้ใช้นะครับเนาะอยากให้ได้ ไปในราคาถูกๆกันนะครับก็สิพามาเบิ่งเอานี่ละแผงนี่ละโลดเนาะครับแผงหน้าขีดลายๆห้อยขีดๆนี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เป็นแผงที่ บ่ได้ล้างนะครับย้ายออกมาพอดีเพิ่นมาเอาทอแผงไม้ไป นี่แผง พิงไว้หันว่าคั่นนี่มาเบิ่งด้านหลังกันนะครับ แผงสามร้อยสิบวัตต์นี่ครับสามสิบสองโวลต์นะครับ วัตต์ต่ำสุดสามสิบสองโวลต์วัตต์สูงสุดสี่สิบโวลต์นะครับ อยู่ในระหว่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ เบิ่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวสิพาไปวัด นะครับ แอมป์ก็อยู่ที่ประมาณ สภาพแผงนี่นะจะ ผมเดาๆนะครับบ่ต่ำกว่าหกแอมป์นะครับ สภาพแผงคือสวย สภาพแผงบ่สวยว่าไหมครับผม สภาพแผงไม่สวยแต่เซลล์สวยมากนี่ครับ เซลล์สวยมากเป็นแผงคลาส A นะครับ เป็นแผงคลาส A นี่ สวยๆนะครับ ใสๆเบิ่งบันบา นี่ใสๆแบบนี้เหลี่ยมๆแบบนี้ครับพี่น้องยามเบิ่งแผงให้เบิ่งแบบนี้นะครับ จะไปเบิ่งขอบมันเด้อผมเห็นหลายคนหลายท่านอยู่นะครับ มาฮอดบ้านก็มาเบิ่ง <laughs> ขอบอลูมิเนียมมันบ่งามดอกครับ มันดำมันเปื้อนมันอิหยังไป นะครับเนาะส่วนนั้นมันเฮาบ่ต้องไปเบิ่งนะครับ มันบ่ได้ผลิตไฟให้เฮาใช้อันแนวผลิตไฟนี่อยู่นี่นะครับ นี่ เส้นเซลล์นี่หมู่นี่แผ่นเซลล์นี่ครับ นี่ ยังบ่เหลืองครับพี่น้องหน้ายังขาวอยู่นะครับเนาะ ยังบ่เก่าแห้ง เอาไปใช้ได้นะครับเหมาะกับ ปั้มน้ำ เหมาะกับชาร์จแบตเหมาะกับระบบ off grid on grid แล้วแต่พี่น้องสิไปประยุกต์ใช้กัน โอ้เลยบ่ได้ไปจักเทื่อ ถือบ่ได้ครับพี่น้องสักครู่ครับ เวลาวัดก็ สิใช้การช็อตนะครับ short circuit แล้วก็คีบแอมป์เบิ่งว่าแอมป์นั้นออกหลายส่ำใดนะครับ แอมป์สิออกหลายส่ำใดคุกคักแหน่เด้อครับ เฮ็ดผู้เดียวนะครับเนาะจับผู้เดียว คีบขึ้นมาเอา แผงนี่มีอยู่นี่ครับ เจ็ดแอมป์ เวลานี่ก็ประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกามีเจ็ดแอมป์กว่าๆครับนี่ พี่น้องชัดเจนนะครับเนาะเจ็ดแอมป์กว่าๆถือว่าแรงมากๆนะครับ ในแผงสภาพแบบนี้แผงมือสองนี่ได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคครับ ถือว่าผ่านวัดแอมป์แล้วเดี๋ยวสิพาไปวัดโวลต์ครับผม โวลต์ออกออกอยู่ที่ โอ้สามสิบหกโวลต์ครับ แต่ว่านี่ผมหันหน้าบ่เข้าพระอาทิตย์เนาะครับเนาะหันหน้า เอียงแหน่จักหน่อยน่าสิมีสามสิบเจ็ด สามสิบแปดอยู่ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน นี่ตะเวนอยู่นี่ โอ้ขี้ฟ้าบังครับแบบใด นี่ นั่นครับยามสิวัด ให้พี่น้องเบิ่งก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ เข้าง่ายแล้ว นะครับ ก็ พอดีว่าสิ ลองฉากกันกับอัน พระอาทิตย์เบิ่งนะครับ ว่าสิได้จักโวลต์ อีกจักรอบหนึ่งครับ กำลังมา ขลุกขลักแหน่เด้อครับ ขอโทษหลายๆ อืมอืม ยามแม่จั่งแม่นหลุดมือ โอ้ย เฮ็ดได้แล้วครับ แต่ว่าเขาอีกแล้ว ตะเวนเขา ขี้ฟ้าอีกแล้ว ขี้ฟ้าบังตะเวนอีกแล้วครับ กะบ่เป็นหยังเนาะครับ ก็ถือว่าผ่านใน สเปคขนาดนี้ ไฟออกขนาดนี้ ถือว่าได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ถือว่า ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยล่ะเนาะครับเนาะ เบิ่งจากสภาพแผงเนาะครับ จากสายตาผมก็ใช้ได้อีกอยู่ครับพี่น้อง สิบห้า ปีได้อยู่เนาะครับเนาะ สิบ ปี สิบห้า ปีได้อยู่นะครับ ราคานี้ ก็ เอาไปใส่กันเด้อครับ เอาไปใส่กัน แบบ มันเป็นแผงทางเลือกนะครับ ลงทุนน้อยคืนทุนไวใช้งานได้จริง เป็นแผงมือสอง เป็นแผงทางเลือก เป็นแผงรากหญ้านะครับ ราคารากหญ้าสำหรับเกษตรกรชาวรากหญ้าเนาะครับเนาะ ที่ หาใส่กัน อยากใส่นำเพิ่นสิได้ได้ใส่ไปเนาะครับเนาะ สิได้เอาไปใส่มันราคาถูกนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ค่าส่ง สามร้อย บาทต่อแผงเด้อครับเด้อ ค่าส่ง สามร้อย บาทต่อแผง ส่วนเก็บเงินปลายทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะครับ บวกเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จากค่าส่งปกติแบบโอนเงิน หนึ่งพัน เอ่อ จากราคาส่งปกติก็คือ สามร้อย บาท ถ้าเก็บเงินปลายทางก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ บวกค่าแผง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนการเก็บเงินปลายทางก็ให้พี่น้องลิตน ลิตนหัวใจผมแน่เนาะครับเนาะ สั่งแล้วก็ สั่งแล้วก็รับของให้นำแน่เนาะครับ สั่งแล้วก็รับของให้นำแน่ อย่าสิเอาสบายใจแต่เจ้าของเนาะครับเนาะ ให้ผมสบายใจนำแน่ ผมสิเว้าย้ำๆ เว้าซ้ำๆ เว้าดุๆ เว้าความเก่าๆเนาะครับ เว้าให้เข้าใจกันเนาะครับ ทุกคนทุกๆท่าน เว้าให้เข้าใจกันตรงนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ส่วน ผู้ที่เนาะครับ โทรมา ก็ หรือว่าสิสั่งซื้อเนาะครับเนาะ ให้ลูกให้หลานเบิ่งนำ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดีเนาะครับ ให้แฟนให้ ลูกให้เมียให้ผัวเบิ่งนำเนาะครับ คันแม่นสิซื้อก็ดี ก่อนสิโทรเข้ามาถาม ก่อนสินั่นก็ดี ตัดสินใจมาโลดเนาะครับเนาะ ของอะผมมีแท้ ผมส่งแท้เนาะครับ ผมบ่ตั๋ว นะครับ ผมบ่ตั๋ว ผมส่งอีหลี ขายอีหลี ส่งจริง ขายจริงนะครับ นี่มาเลย ที่นี่ก็ได้ นี่ นะครับเนาะ นี่บัง แผงบังครับ เห็นบ่นอ เห็นบ่นอ นี่ครับ ตามนี้นะครับพี่น้อง ตามนี้เลย ฝาก จังใดก็ฝากไว้นำเนาะครับเนาะไว้ในหัวใจเนาะครับเนาะสามร้อยสิบวัตต์มีบ่หลายเหลืออยู่ประมาณจักสี่สิบ อยู่ดอกครับเหลืออยู่สี่สิบอยู่ นะครับเนาะพี่ช่างก็ดีใกล้เคียงแถวนี้ก็มาเอาได้เด้อ นะครับ มีราคาพิเศษให้สำหรับพี่ช่างแล้วก็ สำหรับท่านที่มีจำนวนนะครับผมสิลดลงเป็นเรทเป็นเรทให้ นะครับขายตามเรททุกๆสิบนะครับจะลดลงทุกๆห้าสิบบาท นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆทุกการสนับสนุนนะครับเนาะขอบคุณขอบคุณสำหรับหัวใจการกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆ จากหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ บอกอย่างดีนะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ